สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าลีโอเชียงรายสเตเดียม ของกวางซงครับ วันนี้จะออกทริปไปเชียงแสนครับ รอผู้ร่วมทริปมาอีกคนหนึ่งครับ ยังไม่มาเลย น่าจะอีกสักแป๊บหนึ่ง กวางซง เดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงแสนเลยครับ เลยครับผมไป่ะ บนพระธาตุผาเงา จุดชมวิว สกายวอล์ก กำลังจะทำ นี่ครับสกายวอล์คครับ โอ้ถ้ามาเปิดนี่สวยเลย โอ้โหวิวสวย นี่สกายวอล์คของเราครับ สกายวอล์คบนพระธาตุผาเงาครับ นี่ครับ มองเห็นวิวเลยครับ สามเหลี่ยมทองคำไกลๆนู่นครับ เห็นแม่น้ำทั้งสายเลย ฝั่งโน้นเป็นฝั่ง จุดชมวิวบนพระธาตุผาเงาครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ แม่น้ำโขง อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ นี่หมู่บ้าน โอ้ยสวยงาม นี่ แม่น้ำไกลๆนู่นครับ อันนี้ก็ถนน ขึ้นมาก็เจอสกายวอล์กตรงนี้ครับ สวยงามมาก แต่ศรัทธาครับดอกไม้ มีแผ่นเงินด้วย ดอกไม้นี่ครับ แล้วก็หย่อนตู้บริจาค ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟและร้านขายของนะครับ ใครหิวก็แวะมาทานได้ ขนม เข้าอุโบสถพระธาตุผาเงาครับ นี่ครับ เข้ามาก็จะเจอองค์พระแบบนี้ครับ บริเวณข้างใน
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม และประเทศไทย
บริเวณหินพระธาตุผาเงาครับ ตรงนี้ครับ เป็นพระธาตุอยู่บนหินแบบนี้เลย ทองคำเปลวมาแปะทองหมดเลย ว้าวข้างในนี่สวยมาก อ๋ออยู่เชียงรายเนาะ มาแวะพักทานข้าวที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมโขงครับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนี่ครับ เหมือนเหมือนร้านอาหารเป็นซุ้มอาหารหลายๆร้านมาอยู่ด้วยกัน นี่ข้าวซอยห้อยขาครับ บริเวณก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครับ เออริมน้ำโขงบรรยากาศดีมาก นู้นเป็นร้านกาแฟ นี่ตรงนี้เป็นเป็นลาวเนาะเป็นลาว เป็นฝั่งนู้นก็เป็นสามเหลี่ยมทองคำ อากาศร้านครับสะอาดสวยงาม ผักฟรีน้ำแข็งฟรี น้ำฟรีด้วย
แจ๋วผมว่าผ่านผ่าน
ยอด เออราคาไม่แพง อันนี้เป็นร้านกาแฟร้านอาหารบนเรือนะครับ เป็นสองลำติดกันนะครับ โอ้ถ้ามีโอกาสน่าจะได้นั่งบ้าง สวยเลยนี่ครับวิวดีมาก วิวแม่น้ำโขงครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นี่
น่ากินน่ากิน
กับข้าวซอยไก่ครับนี่ริมโขง บรรยากาศวิวหลักล้าน
ก็
ราคาอาหารหลักสิบ <laughs> เออ
หลักสิบเอง
เนี่ยสี่สิบห้าบาทนะเนี่ย สุดแดนไทยเมืองเชียงแสนโอ้ริมฝั่งโขงครับตรงนี้ครับ ฝั่งลาวโอ้โหคาสิโนทั้งนั้น
มันเป็นที่พักเนาะพี่เนาะ
อ่าคาสิโนบวกที่พักอะผมว่านะแวะมาทานกาแฟครับที่ ที่ร้านโฟ เชียงแสน ลาเต้ crispy caramel ลาเต้เย็นกับบันนอฟฟี่นี่ กับวิว
ที่ตรงมุม
ครับเรือท่องเที่ยวครับ สามารถนั่งเรือขึ้นไปเที่ยวได้นะครับ แวะไปฝั่งลาวด้วย ล่องแม่น้ำโขง โอ้ได้จะมันมากครับ บรรยากาศดีครับแบบนี้ สามเหลี่ยมทองคำครับ นี่นักท่องเที่ยว ขึ้นเรือมาเที่ยวกัน โอ้โหนี่ฝั่งฝั่งลาวทางนู้นครับ นี่สามเหลี่ยมทองคำอยู่ตรงนี้
จะคุยสั่งของกับพี่พี่พูด
หลักกิโลเมตรที่แปดเก้าศูนย์ครับ นี่สามเหลี่ยมทองคำ ฝั่งเราเป็นไทยแลนด์ นี่ตรงนี้เป็นเมียนมา อันนี้เป็นลาว นี่ครับบริเวณสามเหลี่ยมทองคำครับนี่ตรงนี้เลย ทางเข้าลอดท้องช้างครับนี่ลองลอดเข้าไปเลย ลอดท้องช้างมาก็จะเป็นตัวเรือครับ โอ้องค์พระสวยงามมาก บริเวณจุดชมวิวสามประเทศครับไทยลาวพม่า ถ้าแบบนี้จะเห็นชัดครับ นี่สามเหลี่ยมทองคำอยู่ตรงนี้ครับ พระเชียงแสนสี่แผ่นดินครับบริเวณนี้ครับ เป็นลักษณะคล้ายเรือนะครับ นี่พระอยู่ตรงนี้ครับ ริมแม่น้ำโขงเลยครับ ร้านป้าเช ข้าวซอยน้อย ข้าวแรมฟืน ข้าวซอยทรงเครื่อง ร้านร้าน local
เลือกเถอะ
นี่ แต่ข้าวซอยน้อยน่าจะอร่อย ผมเอาข้าวซอยน้อยครับ
เอาแบบไหนแบบจิ้ม หรือว่าตัดยำแต่แบบทรงเครื่องหมดอะ
เอาตัดยำแล้วกัน
ตัดเป็นเส้นแล้วก็ยำ
ครับ นี่ข้าวแรมฟืนเนาะ
เดี๋ยวป้าปรุงให้หน่อย
ครับ
โอ้โหปรุงเยอะมาก นี่เกลือ เกลือใส่เกลือ
เขาเรียกว่าผงนัวเนาะใส่นิดนึง
เนี่ยผงชูรส
ครับ
ให้มันให้มันแซ่บนัว
ถั่วเน่า
นอกนั้นก็ใส่ตามสูตรของป้าเลย
ค่ะ
นี่พริกอย่างนี้พริกถั่วครับ
ถั่วเน่าถั่วเน่า
ถั่วเน่าพริกถั่วเน่าอ๋อ
คล้ายๆเต้าเจี้ยวอ่ะ
นี่พริกส้ม
ไม่ส้มมันในพริกพริก เราคล้ายๆพริกจี่นี่แหละ
อ๋อพริกจีครับ
คั่วเอาคั่วกับขิง แล้วก็เอา ปั่น
อืม
พริกสดเนี่ย ไม่พริกคั่ว
เอ้ยกระเทียมโอ้โหน่ากิน
กระเทียมเจียว ซีอิ๊วก็ต้องใช้สองอย่าง
ครับ อืม โอ้เรียบร้อยแล้วได้แล้ว
นี่ได้แล้ว
ว้าวยอด มีข้าวซอยน้อยยำ นี้แบบยำ นะครับ ยังไงก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวลองชิมดู มีข้าวแรมฟืน
ขอบคุณหน่อยค่ะนั่นนั่นกาถุงเท่าไหร่เหมือนกันอ่ะ ไม่ตัวเอีย
คลุกคลุกก่อนคลุกก่อน ข้าวเนื้อ
อยู่นอกอ่ะ
ชิมดูครับ
เดี๋ยวชิมเลยพี่ชิมด้วย
ชอบหวานไหมถ้าชอบหวานก็เติมน้ำตาล
อืมอร่อย อร่อยอร่อยเลย อันนี้ข้าวแรมฟืน
ร้านป้าเช
ชิมชิม อืม นี่ จุดเช็คอินเมืองเชียงแสน เก้าอี้ให้นั่งชมวิวด้วยครับ บริเวณสามแยกโรงพักนะครับ ที่เชียงแสนครับ ป้ายสุดแดนที่ริมโขงเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ บรรยากาศครับโอ้โหดีมาก วันนี้แดดไม่ออกครับฝนก็ไม่ตกโอ้โหเป็นใจมากครับ นี่ตอนเย็นๆจะมีถนนคนเดินตรงนี้นะครับ นี่ ยาวไปถึงโน่นเลยครับถนนคนเดิน ดูบรรยากาศข้างน้ำกันครับ โอ้บรรยากาศดี ถนนคนเดินเชียงแสน โอ้เริ่มมาตั้งกันแล้วนี่ เนี่ยนะกินนั่งกินข้างน้ำแบบนี้นี่ บรรยากาศดีนะ ทอดกันจีน บรรยากาศถนนคนเดินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับวันเสาร์ครับทุกวันเสาร์ตอนเย็นครับ นี่ครับพ่อค้าแม่ค้าก็มาตั้งร้านแถวนี้กันเยอะเลย
หมูแดดเดียวแต่ไม่เหนียว
อ๋อ
หมูจิ๋ว
หมูจิ๋ว
เออน่ารักน่ารัก ที่บาท
เนาะ สามแล้วก็ข้าวเหนียวเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะสาม
ลูกชิ้นเอ็นควาย <laughs> เอ็นวัว
เอ็นควายทำอันก็ได้
ตอนนี้แวะตลาดสี่แผ่นดินนะครับซื้อของฝากแล้วจะกลับบ้านกันแล้วครับ นี่ครับ ร้านอาหารและของฝาก แวะพักรถริมโขงครับนั่งพักผ่อน จิบอะไรเย็นๆเอาแวบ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 นี่แวบแวบ วันนี้บรรยากาศดีมากสวยมากฟ้า ไม่ร้อน ฝนไม่ตก เหมาะกับการออกทริปมากครับ ยังไงปิดคลิปกันที่นี่แล้วครับเดี๋ยวพักผ่อนแล้วจะเดินทางกลับบ้านแล้วนี่ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ